สวัสดีจ้า มันยีเฮีย
<laughs>
คือ
เอากินข้าว กินข้าวน้ำแม่เนี่ย
นี่มากินข้าวน้ำแม่มะ อ่า
ว้าว
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแม่จ๋าป้อน
ค่ะ
ค่ะ ข้าวผัด สั่งข้าวผัดนี่สิได้กินน้ำ
แม่
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้กินข้าว
ต้องยังแม่ไปแล้ว
โอ้ส่งยังแบดไปแล้ว <laughs> ส่งยังแบดไปไส
ต้องเดินไปนั่ง
ผู้ใดส่งยังแบบอ้ายบ่
อืม นี่มันจอยก็เป็นเนาะ
ฮะ
มันจอยก็เป็น
นั่นเด้ลูกชายเราบ่แม่นคนนี้เด้
ก็นั่นแหละ เพราะว่าใส่เสื้อกันหนาวนะ
เออหุ่นส่ำนี้ล่ะ
เมื่อกี้มันอ้วนกว่านี้ อ่ะค่ะ อ่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ป้อนค่ะ
แม่
จ๋า
ยำ
อ่ะ อ้ำก่อนค่ะ
ยำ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 
น้องจ๋า หนึ่งสอง เก่งมาก
ตรงนั้นไปแล้ว
เออส่งยังแบดไปแล้วไปเข้าห้องน้ำ
ส่งยังแบด
ต้องดังแม่ไปห้องน้ำ
ส่งยังแบด
ต้องยังแม่ไปน้ำ
ส่งยังแบดไปแข่งกีฬา
อันนี้อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง
ห้า
สาม อร่อยแซ่บ
แม่ไปนั่งกับเย่
บัวบ่ฮู้จักอีใหญ่
บ่บ่ บ่รู้จักเย้ย ไปนั่งกับเย้ยจั่งใดบ่รู้จักเย้ย
มามาพี่
นั่นดิ
ไป ผู้ใด
ดาว
เจดาวไปแล้ว
ไปอ่ะ
โอ้ยเฮียเถอะ
เจดาว เจดาวไปหาไอ้แบดแล้ว
ไปกินเฮียเถอะ เดฟังพี่ ส่วนทรงยังแบด
โอ้
ร้องเพลงอยู่เหมือนทรงยังแบด หนูก็ร้องอยู่นี่ทรงยังแบด ครับ
เยอะหน่อย
กินหน่อย
กินหน่อยกินมันเผ็ดนะกินหน่อยได้ไหม
พ่อเอากะเพราหน่อย
เอาปะ
บ่
แล้วสิกินหนัง คิดบ่ออก
ทรงยังแบด นั่งได้ไหมนั่งดีๆลูกนั่งกินดีๆได้แล้วลูกจ๋าหุ่นมาแล้วทรงยังแบดมาแล้ว เร็วๆ
ยังแบบชิดา
ทรงยังแบดธิดา ถ้าไผบ่กินข้าวทรงยังแบดธิดา มันมาแล้วเห็นบ่เอาเร็วๆเร็วๆเอาอ้ำอ้ำลูก เก่งจังเลย
เจ้าคิดว่าข้อยสิตายแล้วบ่เนี่ย
แม่ ยังแบบ ยังแบบไม่แล้ว
ว้าว
ยังแบบ แม่
จ๋า
อืม
อืม มาลูกมา
ที่ยังไปนวดไวเลย กินข้าวคือมันแค้นน่ะ เฮียนหลังนี่เฮ็ดจั่งใดวะ
เขาต้องป้อนลูกนำ กินนำ
แม่
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้กินข้าว ตื่นขึ้นมาเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวข้าวเที่ยง ข้าวเช้าเพิ่นกินแล้ว
มา
เราต้องคำนึงฮอดลูกพร้อม มื้อใดเพิ่นกินแล้วมื้อใดเพิ่นบ่ทันได้กิน
อืม ผัวดีเนาะแบบ <laughs> ผัวกินน้ำน้ำ ฮะ
ฮะ
ผัวดีป่ะ กินน้ำน้ำเนาะ
โอ้
แม่ป้อนให้พ่อแน่ แม่ป้อนพ่อแน่ หมูบ่ หมู แม่บางหน้ามาบีบแน่ บีบแต่พ่อแน่
พิการหมดแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า
โอ้
สวัสดีจ้า
เอา นมอยู่ใส
ฮะ
นมอยู่ใส
นมอยู่เทิงรถ
นมใสให้อยู่
งาม อ่ะ เอาเลย น้องจ๋า
กินข้าวกับมันนะ
อืมกินข้าวกับเนเน่นะ
จ้า
น้องกินข้าวนะ
อร่อยไหม อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวไปเล่นกับมิกนะคะ
ค่ะ
มีไปโรงเรียน
ไม่ได้ไป
ไม่ไปใบพรขึ้นไปส่งอยู่หมดสอง กลับขึ้นมา
ไปหรือเปล่า
ไปด้วย
พี่เห็นมันอยู่เฮียนเลยเด้อ
โอ้
โอ้ขาดไปเลย
อยู่เพิ่นบ่ทันไปส่ง
ตอนเขาออกมาน่ะ ที่เขาสิมาหยัง ตอนไปส่งพอดี
อร่อยไหม
เอ้ยอะไร
เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ ลูกจ๋า น้อง
อิ่มแล้ว
กินน้ำละ
จ้า เอา
โอ้ย
โอ้ เนี่ยอิ่มแล้ว ไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าเพชรที่กินข้าว
แม่กิน